สวัสดีเจ้าพี่น้องทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าคือเก้าเนาะค่ะเนาะคอยกะ หลังจากที่เอาบุญออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วแล้วกะ คอยกับพ่อบ้านกะได้เอาตีนโง่มาพี่น้อง เอามาเอ็ดส้มตีน มาพี่น้องมาเอ็ดส้มตีนน้ำกันเด้อ หลังจากที่ว่าเอาตีนโง่มาแล้วค่อยก็ได้เผาเนาะ เผาแช่น้ำแล้วก็ขูดล้างให้มันสะอาดแล้วก็ อันนี้เราก็นำไปต้มก่อนพี่น้อง เอาตีนงูเราไปต้ม ต้มจนมันเปื่อยพอแล้วพี่น้อง ต้มคักๆให้มันเปื่อยแล้วก็ เราก็เอาไปนั้นไปล้าง ไปล้างอ้อล้างมันล้างเพิ่มอ้อแล้วก็เอาไปซอยพี่น้องเอ้ย หน้าตามก็เป็นแบบนี้ ซอยแล้วก็ล้างล้างจนสะอาด สะอาดคักๆพี่น้องมันจึงมีสีเวลาเราเอามาคั้นเนาะ มาพี่น้องลงมือเอ็ดกัน ส้มตีนโง่พี่น้อง ทางเผ่าผู้ไทย ทางตุคอยเขาเอิ้นว่าแบบนั้น ส้มตีนโง่หรือว่าภาษาไทยเขาเจ้าว่า ส้มเท้าโง่ <laughs> สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ อันภาษาบ้านๆแต่ค่อยเขาเขาเจ้าสิเอิ้นแบบนี้ ต้มมันเปื่อยแล้วสะก่อนนะพี่น้องจึงได้มาคั้น เพราะมันหยาบมันเหนียว ขั้นตอนเอ็ดกับเอ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง อันนี้เกลือ เกลือที่เฮาเกลือเป็นเกลือแกงเด้อพี่น้อง เกลือแกงแล้วเฮาก็เอามาตำ เกลือเกลือที่บดแล้วแล้วก็กระเทียม ขั้นตอนแบบง่ายๆเนาะ มาบัดนี้เฮามาลงมือคั้นกันพี่น้อง คั้นส้มเท้างัวเนาะหรือว่าส้มตีน กระเทียมนี่เฮาไม่ต้องตำทุบเอาพี่น้อง ทุบ กระเทียมนี้ก็ค่อยสิใช้อยู่ประมาณขีดหนึ่งหนึ่งขีด เนื้อนี่ก็ประมาณสามกิโลพี่น้อง เกลือนี่ก็ประมาณขีดหนึ่งเนาะ ไอ้มาลงมือคั้นกันพี่น้อง ใส่เกลือโหยลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้นได้ไปง่าย เดี๋ยวมาเอ็ดเฮอพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ พอแล้วเอ็ดมาก็ตา รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเจ้า พาเอ็ดถนอมอาหารเพิ่นเว้า ถนอมอาหารไว้กินหลายมื้อ เราก็เยอะมาถ่ายทอดให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้เห็น ว่าวิถีชีวิต แบบบ้านๆแบบของสุคอยนี่ แบบง่ายๆพี่น้องแบบมียุงยะ เขาก็มาคั้นเนาะค่ะเนาะคั้นเสื้อเกือกับกระเทียม เอาแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เสื้อผงโน่เลยพี่น้อง เสื้อพอประมาณ ขั้นตอนต่อไปกะ เอารสดีมาใส่พี่น้อง ใส่รสดี ขาดไม่ได้ตัวเอกก็คือรสดีพี่น้อง มันสิมีกลิ่นหอม ใส่รสดีลงไปแล้วก็คั้น อันนี้นะเอ็ดไว้ สำหรับคนที่ไปตกเนื้อ ตกพูดเนื้อน้ำกันเนาะ เขาเจ้าเฮ้ค่อยเป็นคนเอ็ดส้มตีนเพราะว่าเคยเอ็ด เคยเอ็ดเคยทำแต่ก่อนเขาก็เป็นแม่ค้าขายส้มตีนนี่แหละ วันนี้หมู่เพื่อนก็ค่อยมาเอ็ด เอ็ดแล้วก็แบ่งปันสู้พี่น้องกิน ไม่ได้ขาย แบ่งปันกันกินพี่น้องเอ่ย สำหรับคนที่ไป เอ็ดพูดตกเนื้อน้ำกันนะกะ แบ่งพี่น้องแบ่งให้เขาเจ้ากิน กินหอมหอมพี่น้อง หอมกระเทียมกับหอมรสดี ไม่ได้ไม่ได้โอกาสไปทั้งเลยพี่น้องมื้อนี้อยู่นาอยู่นาคือเก่าเนาะ อยู่นาผู้เดียว เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นน่ะเข้าไปเอ็ดงานเอ็ดเวียกเอ็ดงานอยู่ในบ้านพูดแหละ ก็เป็นแม่บ้านก็ต้องมีหน้าที่ ที่ต้องดูแลอยู่พี่เล็กอยู่นาท่าเพิ่น เพื่อเพิ่นกลับมากับพอแล้วค่ำพอแล้ว ก็ต้องเอ็ดอาหารแม่บ้านก็ต้องเป็น นี่ก็ต้องฝึกหัดพอแห้งพี่น้องเพื่อเราเป็นอันนี้ก็ ต้องใช้ความพยายามความสามารถ อืมหอมแล้ว ซาวให้มันเข้ากันให้มันทั่วถึงพี่น้อง อืม หั่นได้ที่แล้วพี่น้องบัดนี้เฮากะ เอามาเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดเนาะ เอาใส่อันนี้พี่น้อง ใส่หม้อซึ่งเฮาเพราะว่ามันมีฝาปิด เราก็เก็บลงใส่หม้อเลยพี่น้อง โอ้ยหอมหอมพี่น้องเอ้ยหอม ต้องใช้ความพยายามความอดทนพี่น้องเพื่อจะได้ แล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮากะ ใส่น้ำต้มข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเหนียวเฮากะนำข้าวเหนียวที่เฮา นึ่งสุกแล้วให้มันเย็นแล้วก็นำไปต้ม ต้มเคี่ยวให้มัน ให้มันเข้มข้นเนาะ <laughs> เขาเจ้าบอก เฮาเอาลงใส่ภาชนะแล้วเฮาก็ เอาน้ำต้มข้าวที่เฮาต้มไว้นะเทลงไปเลย ต้องให้มันเย็นเสียก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงเทน้ำข้าวเทลงไปเลย ถ้ามันไม่พอก็เฮาก็ต้องเติมน้ำธรรมดาลงไปพี่น้อง น้ำธรรมดาเนี่ยเฮาก็ต้องเติมลงไปให้มัน ให้ท่วมเลยพี่น้อง ท่วมเนื้องัวนี่แหละ อันนี้ เอ็ดแล้วก็กินได้เลยเด้อพี่น้องถ้าเพื่อมีต้องการกินส้ม ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวก็ต้องรอไว้ค้างคืนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำเราก็เสิร์ฟตามชอบเนาะ แต่ว่าต้องให้มันท่วมท่วมเนื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันจงส้มดี จังเข้าเนื้อเข้าหนัง หอมแล้วพี่น้อง ถ้าเยอะเยอะกินส้มก็ต้องไว้คืนนึงพี่น้องถ้ายำ ฮ้อนนี่ก็สิเป็นเร็วท่านยำหนาวนี่ก็นั่นเป็นอยู่พี่น้อง ก่อนที่เฮาจะกินเฮาก็จังค่อยซอยหอมซอย เพื่อเหลือลงไปเนาะ ซอยหอมลงเซ่อซะก่อน เสร็จแล้วพี่น้อง หน้าตาเป็นอันนี้ <laughs> เอาไว้จะคืนนึงซะก่อนอันนี้นะค่อยจังสิกินเพราะว่าค่อยมักส้ม หรือว่าจางหรือเค็มกะ พักไว้สักก่อนจะคืนนึงแล้วก็ตื่นมาจังค่อยซิมถ้าว่ามันจางเราก็จัง เติมเกลือลงไปที่หลังก็ได้พี่น้อง วิดีโอหน้าค่อยพบกันพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ